ข่าวด่วนนะครับนะข่าวด่วนเลยนะครับนะใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะสนุกแล้วครับ นะครับสายข่าวรายงานมาว่านะครับนะถ้านกฮูกโดนนะครับนกฮูกจะแฉหมด นะครับเอาละครับพี่ครับงานนี้ครับสนุกเลยครับอ่ะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง นะครับ แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับรายงานมาว่านะครับนะ งานนี้นกฮูกนะครับในนิทานเรื่องนี้ไม่ยอมตุยคนเดียว ไม่ยอมตุยคนเดียว แน่นอน นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นกฮูกลั่นนะครับว่าตัวปัญหาคืออีดำแล้ววันนี้นะครับนะสายข่าวรายงานมาว่า ถ้านกฮูกโดนตรวจสอบ ทุกๆเรื่อง นกฮูกจะออกมาแฉให้หมด เอาละครับสิครับงานนี้นะครับน้องดำสะดุ้งแน่นอน นะครับ น้องดำสะดุ้งแน่นอน น้องดำมีสะดุ้ง ถ้าแฉเองนี้ก็มันนี่ครับทุกท่าน นะครับถ้าลุงฮูกแฉนี่ก็มันนะครับ นะครับ ถูกต้องไหมครับ นะครับโอ้โหถ้าลุงฮูกแฉขึ้นมานี่สะเทือนเลยนะ แม่ๆลองคิดดูนะ ทำอะไรกันไว้นะ ทำอะไรกันไว้ก่อนหน้านี้นะ ความจริงมันก็จะเปิดเผยมาให้เราเห็น ผมอยากจะรู้ว่านกฮูกจะแฉเรื่องเงินหรือเปล่า หรือจะแฉเรื่องการซื้อที่ เพราะคนอย่างนกฮูกนะครับ FC ครับ ตามอุปนิสัยแล้วเป็นคนที่ไม่ยอมคน นะ เป็นคนที่ไม่ยอมคนถ้ากูโดน ทุกคนก็โดนไปด้วย แม่เอ้ย จะออกมาแฉไอ้ดำนะมึงเอ้ย เพราะนกฮูกรู้แล้วนะครับ นกฮูกรู้แล้วนะครับว่า อีดำเนี่ยนะครับ เป็นคนที่จะสั่งให้ไอ้โล้นนะครับร้องเรียนตั้งแต่ทีแรก ไม่ใช่แคะไม่ใช่โคง นกฮูกรู้นะครับ ว่า ดำเป็นคนส่งข้อมูลให้คนนอก แต่ชาวบ้านเขาก็รู้ครับไม่ใช่เขาไม่รู้เขาไม่ใช่คนโง่ แม่ๆลองคิดดูนะครับถ้าวันนี้นะครับงานนี้เป็นงาน ผมดูแล้วเป็นงานใหญ่เลย งานใหญ่นะ ครับ ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับแฉไปเลยนกฮูกโธ่ อีดำมันแสบ มันแสบนะ มันหลอกใช้พวกคุณ เสร็จนามันก็ฆ่าโคถึกเสร็จศึกมาฆ่าขุนพลเห็นปะ มันหลอกใช้พวกคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ อะไรที่พวกคุณจะเปิดโปงมาได้ก็เปิดโปงซะ สังคมเขาจะดูว่าผู้หญิงคนนี้ นะครับ ไม่ธรรมดา สังคมต้องรู้ นะครับ สังคมต้องรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้เห็นแก่เงินแค่ไหน นะครับ ผมอยากให้นกฮูกแฉจริงๆนะตามแหล่งข่าวที่ส่งมาว่า นกฮูกไม่ยอมตุยคนเดียว ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ FC ครับผมอยากให้มันเป็นแบบ เนี่ยเป็นข่าวโด่งดังไปเลย ว่าพยานปากเอกออกมาแฉ นะครับ กาดำ สุดริมที่ประตู ถึงเรื่องซื้อที่ ถึงเรื่องที่ไปที่มาของเงินล้าน นะแบ่งยังไงอะไรยังไง นะครับผมอยากให้เป็นอย่างนี้จริงๆนะพี่ สังคมมันจะได้ตาสว่างสักทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าสังคมรู้แล้วแหละสังคมก็คงตาสว่างประชาชนคงจะรู้แหละ เพราะว่ามันมีแปลงแรกที่ออกข่าวโด่งดังลืมล่ำลืมล่ำในช่วงนั้น ผมเชื่อว่าสังคมน่าจะรู้แหละแต่เขาไม่ยุ่งแค่นั้นเอง นะครับแต่วันนี้นะครับผมได้ยินข่าวนี้มาแม่งถ้ามันเป็นงั้นจริงๆนะ ถ้านกฮูกแฉจริงๆนะงานช้าง งานนี้เดือดร้อนกันหมด ทั้งแก๊งครับไปกันยกแก๊งเลย ไปยกเข่งเลยดีกว่าพูดง่ายๆนะครับไปยกเข่งเลย แต่คนแรกถ้าจะแฉนะนกฮูกก็คงจะแฉอีดำแหละ นะนี่คือจุดประสงค์ใหญ่จุดประสงค์ใหญ่ ถ้าจะเล่นนะ เล่นอีดำ นกฮูกจำไว้นะ การที่นกฮูกโดนในครั้งนี้ เป็นเพราะอีดำกับแม่นอกไส้มัน ออกมาท้าทายระบบ เลยทำให้พวกคุณโดนไปด้วย แทนที่มันจะโดนแปลงที่สองคนเดียว มันกลับดึงไอ้ไหล กลับดึงเองเข้ามาด้วย นะครับเองต้องสำนึกเองต้องคิดว่า สิ่งที่เองโดนเนี่ยคือพวกนี้ แก๊งกวนพวกนี้ นะครับทำให้คุณซวย นะครับเพราะฉะนั้น ฉลาดนะครับนกฮูกนี่ก็ฉลาดเหมือนกัน ผมจำภาพติดตาได้เลยนะในวันที่ เจ้าที่ตรวจสอบเนี่ยนกฮูกก็มาสังเกตการณ์นะ ฉลาดไหม นกฮูกก็ทำเป็นเลี้ยงวัวอยู่แถวนั้น <coughs> นะ ในวันที่เจ้าที่ลงนกฮูกทำเป็นเลี้ยงวัวอยู่แถวนั้น มาสังเกตการณ์ นะแล้ววัวที่เลี้ยงก็ไม่ใช่วัวของพวกมัน เป็นวัวนกฮูก นะครับมาสังเกตการณ์ นกฮูกฉลาด FC ฟังให้ดีๆนะ ผู้ชายคนนี้สุดยอด นะครับ ลายเงียบ ลายเงียบ และเป็นคนที่ไม่ยอมคน นะ อย่าลืมดิว่าไอ้ขาหมูเคยอยู่ในพื้นที่ขาหมูรู้หมดแหละ นะใน memory ในหัวเนี่ยรู้หมดจำได้หมดใครเล่าอะไรให้ฟัง ชาวบ้านคนไหนพูดอะไรให้ฟังรู้หมดใน memory เนี่ย นะครับ นกฮูกนี่แสบ เห็นแก่เงิน นะครับเห็นแก่เงิน แล้วก็ <coughs> <coughs> โทษครับพี่โทษครับ ไม่สนใจใคร เอาเงินอย่างเดียว นะครับ แล้วก็นกฮูกอาจจะตรวจสอบด้วยนะทำใจนะนกฮูกต้องทำใจนะ สิ่งที่นกฮูกจะโดนเนี่ย ที่มาที่ไปของเงินเนี่ยมันรวยผิดหูผิดตาไง แล้วก็มันรวยผิดปกตินกฮูกก็ต้องโดนด้วยต้องทำใจ เพราะว่าสังคมตั้งคำถามว่าคุณเอาเงินมาจากไหน เงินได้มายังไงสังคมตั้งข้อสงสัยพวกคุณ นะนกฮูกก็ต้องตอบไปได้ นะ เอาเงินไหนไปซื้อที่ซื้อวัว สร้างบ้านถมดิน นะครับก็ต้องตอบไปได้ นะครับในเมื่อเรื่องมันมาถึงนี้แล้วแฉเลย นกฮูกมึงแฉเลย นะครับเอาให้หมด อีดำมันยังไง เงินนี่มายังไง แฉเลย นะครับในเมื่อมึงถูกยึดแล้วมึงจะไปกลัวทำไมอ่ะ ถูกต้องไหมครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ อย่าไปกลัวครับ นะอย่าไปกลัว ถ้างานนี้ทุกท่านครับลองคิดดูนะครับว่าถ้านกฮูกแฉนี่โอ้โห ดำเละ เละ ความจริงก็จะปรากฏเราเห็นไง มา ก็โปรดติดตามต่อไปว่ามันจะแฉจริงไหมตามแหล่งข่าวพูดจริงไหมว่าถ้ามันโดนแล้วมันจะแฉ ก็ต้องรอดูครับทุกท่านโอเคนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในนิทานเรื่องนี้ด้วยนิทานเรื่องนี้เริ่มมันแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้เริ่มมันแล้วนะครับเริ่มดุเดือดเผ็ดมันแล้วนะครับทุกท่าน โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับกดติดตาม